One, two, three, come on!
Come on, come on.
นี่แหละค่ะพี่น้องขาเดี๋ยววันเสาร์สิเดินทางเด้อจ้าสิเดินทางไปงานศพพ่อปู่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปพบญาติพี่น้องอันนี้แหละค่ะเนี่ยสิไปฝากแม่ย่านะคะ โตโต้ซื้อกันแล้วประดับช่วงคริสต์มาสได้เลยพอดีค่ะ นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะแนวไปฝากแม่ย่าเพิ่นนะคะไปปลอบใจกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยเมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ นั่นแหละค่ะไตเติ้ลคลิปขึ้นมานั่นแหละค่ะของจะไปฝากแม่ย่านะคะโตโต้กับแฟนก็จะไปร่วมงานศพพ่อปู่อีกทีก็คือวันเสาร์ค่ะ พอญาติพี่น้องวงศาคณาญาติของพ่อปู่แม่ย่าก็ลูกพี่ลูกน้องอะไรกันต่างๆพี่น้องเขา ก็จะมา ร่ำลากันในวันเสาร์โตโต้กับพวกญาติญาติพี่น้อง ท้องเดียวกันของพ่อแม่ของแฟนโตโต้เองเขาก็จะมายืนรับแขกรับอะไรกันนะคะคนเขาก็จะมาลากัน แต่ตอนนี้ศพพ่อปู่แล้วก็โลงศพพ่อปู่ก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะเขาตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นอนอยู่กลางบ้านนะคะ รอผู้คนมาร่ำลากันวันเสาร์นะคะก็วันจันทร์ถึงจะแห่ไปโบสถ์กันอีกทีสวดเสร็จอะไรเสร็จก็ไปป่าช้าไปสุสานกันนะคะก็คงฝังไปแล้วก็คงเป็นจบพิธีไปเนาะค่ะกับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ ทุกคนที่แสดงความเสียใจเข้ามาก็ขอบพระคุณแทนสามีและก็ขอบคุณมากๆค่ะแทนครอบครัวของแฟนของขอบคุณแทน ทุกคนด้วยนะคะโตโต้ด้วยค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ตัวเองได้อะไรมาคะ ไปดูของฝากแม่ย่า ที่ร้านขายของคริสต์มาสนะคะสำหรับตกแต่งช่วงคริสต์มาส ที่เขาตกแต่งตามบ้านตามสวนนะคะร้านใหญ่ที่สุดของเมืองที่โตโต้อยู่ค่ะอยู่ชานเมืองออกไป ก็เลยไปได้ไอ้นี่มาค่ะ มาไว้ตั้งประดับที่บ้านนะคะดูสิคะมันหมุนไปนะคะ บ้านคริสต์มาสเล็กๆนี่แหละจ้ะ ใกล้จะเทศกาลเข้ามาแล้วนะคะหลากหลายคนก็ปลูกต้นคริสต์มาสแล้วค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะเดือนธันวาคม คนก็เริ่มปลูกกันแล้วปกติโตโต้ก็ปลูกแล้วนะคะทุกปีแต่ปีนี้คิดว่า จะไม่ปลูกต้นใหญ่นะคะก็เลยจะจัดเป็นซุ้มมุมนั้นมุมนี้ตามบ้านนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มาแขวนมาตกแต่งบ้างแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะให้ชมกันคลิปต่อๆไปนะคะ พอดีปีนี้ไม่ปกติจะปลูกต้นใหญ่มุมนี้เลยนะคะสูงชนเพดานเลยค่ะปีนี้แฟนก็บอกว่าเราก็จัด มุมนั้นมุมนี้เอาเพราะว่าจะไม่มีคนมาเยี่ยมหรอกเพราะว่ากฎเกณฑ์ของโคโรนาก็กำลังเข้มข้น ไม่มีใครมาเยี่ยมเราหรอกช่วงคริสต์มาสนะคะก็เลยจัดกันพอดีพองามมุมนู้นมุมนี้กัน เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้กันดูในวันข้างหน้านะคะว่าโตโต้จัดแบบไหนบ้างจะน่ารักจะสวยบ้างหรือเปล่าเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาทักทายพูดคุยแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับกำลังใจดีๆถึงเราจะมองไม่เห็นก็รู้ว่ามีอยู่จริง นะคะ นี่แหละค่ะวันเสาร์ก็จะไปงานศพพ่อปู่อีกนะคะการจากลาเนาะค่ะจากเปลี่ยนหรือจากตายอันไหนเสียใจอันไหนทรมานกว่ากัน พูดถึงการจากเป็น ถ้าจากกันด้วยดีนะคะเหมือนแฟนของโตโต้เอง กับแฟนเก่าเขาฝรั่งด้วยกันเขาจากกันด้วยดีทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันส่งการ์ดส่งอะไรมาแสดงความเสียใจด้วยกันบางครั้งก็อยากมาดื่มกาแฟก็มาดื่มด้วยกันก็มีเป็นบางครั้งคลิปก่อนๆนู่นก็เคยมีแฟนเก่ามาอยากมาดื่มกาแฟด้วยอะไรด้วยอยากไปเที่ยวด้วย ก็มีนะคะที่ผ่านมา ถ้าเราจากกันด้วยดีตกลงกันด้วยดี จะเป็นหรือจะตาย มันก็ยังเหลือความรู้สึกที่ดีต่อกันยิ่งฝรั่งเขาถึงจะเลิกกับผัวกับเมียผัวไปมีเมียใหม่เมียไปมี ผัวใหม่เขาก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันก็มีหลากหลายคนมากินข้าวมาดินเนอร์ด้วยกันเพื่อลูกเพื่ออะไรเขาก็ทำกันทางฝรั่งเขาไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยว่ามึงเก่ากูใหม่อะไรอย่างนี้เขาไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะอย่างโตโต้เอง ว่าวไม่ก็คือไม่ค่ะสมัยตอนเป็นสาวนะคะ20 ปีที่อยู่กับแฟนคนไทยมาจนถึงอายุ26 ปีอยู่กันมา 5-6 ปีนะคะก่อนจะเลิกกันโอ้ทะเลาะกันดุเดือดค่ะ ตอนนั้นเราอายุยังน้อยด้วยวุฒิภาวะด้วยอะไรด้วยหึงแรงเกลียดแรง โมโหร้ายใส่กันด่าทอกันนู่นนี่นั่นก่อนจะเลิกล่ากันโอ้ยเป็นดราม่าแลนน้ำกันแลนน้ำสิไปตบกันนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างนะคะกับแฟนคนไทยนะคะที่คลิปผ่านๆมากอะ อาจ จะได้เห็นกันนะคะสำหรับ FC เก่าๆนะคะที่โตโต้เว้าถึงแฟนคนไทยให้ฟังนะคะ แอบไปมีผู้หญิงใหม่ไปทำผู้หญิงท้องก่อนจะเลิกกับเราก็มาหลอกนู่นหลอกนี่เราจับได้ก็ไม่ยอมรับอุ้มลูก วิ่งหนีเราไปดักรอที่หน้าห้องอะไรสารพัดปานสงครามนะครับพี่น้องค่ะตอนนั้นอีนี่ก็หักเขาหลายนะคะเหมือนโลกนี้มีผู้ชายคนเดียวนะคะ หลงเขาหลายหลงเขาบักอร่อยเขาหลายเขาใดผู้ดอกพี่น้องค่ะนะคะตอนมันลุ่มมันหลงนะคะ ใครว่าไม่ดีเราก็ว่าเขาดีนะคะหนูรักของหนูหนูไม่ฟังใครว่าสันว่าไปตัว นี่คือจากกันแบบจากเป็นจากกันด้วยน้ำตาทะเลาะกันแต่ถ้าตกลงกันด้วยดีจากเป็นก็ถือว่ากลับมาเป็นเพื่อนฝูงกันได้ให้แนวคิดให้ข้อคิดกันได้ปรึกษากันได้อยู่ห่างๆห่วงใยกันแบบห่างๆเลิกลากันแล้วก็จบกันไปนะคะถ้าพวกที่เลิกลาแบบไม่ทะเลาะกัน แต่การจากตายก็พูดถึงอย่างพ่อปู่เนาะค่ะ คุณงามความดีที่สร้างไว้สิ่งดีๆที่เคยทำไว้ให้ลูกให้หลานเราก็จดจำสิ่งดีๆกัน นะคะ อันไหนที่เราทำได้หลังจากนี้ดูแลแม่ไปอะไรปลอบใจแม่สิ่งที่พ่อต้องการเห็นลูกเต้าไม่ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแต่จริงๆครอบครัวของแฟนของสามีโตโต้ก็ไม่ได้ทะเลาะกันสักคนนะคะรักกันดีมากเหนียวแน่นกันดีก็ถือว่าเป็นบุญของครอบครัวนี้แต่ครอบครัวแฟนเก่าโตโต้สามีเก่าโตโต้นั้นก็ตายแบบไม่ต้องเผาผีกันเลยทีเดียวค่ะทะเลาะกันมากดุเดือดนะคะ พ่อใหญ่ก็เลยไม่ได้ยกสมบัติอะไรมากให้ทางพี่น้องเขาก็เลยยกให้โตโต้นี่แหละค่ะสามีเก่านะคะที่ได้มีหลายคลิปได้รับมรดกนู่นนี่นั่นกันล้มหายตายจากที่ผ่านมานะคะ นั่นแหละค่ะจากตายก็คือถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ป่วยหนักไม่นู่นไม่นี่ก็พอว่าอยู่นะคะถ้าเป็นโรคร้ายต่างๆมานอนเจ็บปวดร้องโอดร้องโอยกันอย่างนี้เราก็ จากตายก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมหมดความทรมานเนาะค่ะ แต่การจากลาจับจากเปลี่ยนหรือจากตายใครก็ไม่อยากพบไม่อยากเจอเนาะค่ะ แต่ถ้าไม่มีคนตายเลยโลกใบนี้ก็คงจะล้นคนคงจะต้องเหยียบกันตายแล้วป่านนี้นะคะ เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็พยายามปลงกันเราเป็นของธรรมดานะคะแต่ถ้าไม่เกิดกับใครก็ไม่มีใครรู้นะคะการสูญเสียมันเสียอกเสียใจแบบไหนเนาะค่ะ อย่างแฟนโตโต้เองนะครับพอหยุดอยู่บ้านด้วยกัน กับว่าหูจักความอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แกก็เดินวนนู่นวนนี่หาดูเสื้อผ้าหาดูอะไรมุมนู้นมุมนี้ที่บ้าน นี่แหละค่ะที่โตโต้ก็เลยได้ชวนไปร้านขายของตกแต่งคริสต์มาสร้านใหญ่ๆนี่ชวนแกไปเดินเมื่อวานนี้ทั้งวี่ทั้งวันไป กินกาแฟไปกินข้าวเที่ยงกันที่นู่นด้วยนะคะหลากหลายอย่างเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะให้ดูนะคะของสวยงามเยอะมากนะคะขอให้เรามีเงินเถอะค่ะเราจะตกแต่งอลังการขนาดไหนก็ได้ในบ้านนะคะ แต่ปีนี้โตโต้ก็แต่งแบบโรแมนติกหน่อยนึงค่ะมุมนู้นมุมนี้พอนะคะเพราะเราสองตายายนะคะถ้าเพื่อนฝูงมาเยี่ยมก็ ไม่รู้จะมีหรือไม่มีค่อยว่ากันในวันข้างหน้าก็อาจจะมี weekend ไหน weekend หนึ่งมาดื่มกาแฟมาเขาก็อาจจะแวะมาเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่จะแวะมาแสดงความเสียใจกันอีกรอบหนึ่งก็ว่ากันไปตรงนั้นนะคะ วันนี้ก็มาทักทายแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจกับ FC นะคะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องการจากเป็นจากตายจากลาเนาะค่ะว่าเป็นแบบไหนใครรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ การสูญเสียเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแฟนก็ถามว่าทำไมเธอจะใส่เสื้อดำตลอดเหรอนู่นนี่นั่น เพราะว่าเขาบอกว่างานศพทุกวันนี้ของฮอลแลนด์เขาก็ไม่ได้เน้นดำล้วนเหมือนบ้านเรานะคะ แต่สีก็เหมาะสมจะสีเทาสีน้ำเงินสีเขียวสีน้ำตาลสีอ่อนๆลงมา ก็ได้นะคะแต่โตโต้อยากให้มันถูกต้องอย่างน้อยก็ถูกใจเราละนะคะความรู้สึกของเราเราอยากทำแล้วว่าพ่อปู่เขาก็มีบุญมีคุณนะคะพ่อแม่แฟนก็เหมือนพ่อแม่เรา เราก็อยากทำเราก็บอกแฟนว่าฉันจะใส่ ดำขาว หรือสีดำสีอะไรอย่างนี้ล่ะคะ ไว้ทุกข์ให้เขาสักหนึ่งอาทิตย์นี่คือความตั้งใจของฉันไม่เป็นไรหรอกเธออยากใส่สีไหนเธอก็ใส่ไปแล้วกันให้มันเหมาะสมอย่าใส่สีแดงก็พอโตโต้ก็ว่านะคะ นี่แหละค่ะวันเสาร์ก็คุยกันอยู่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนเพราะเราต้องยืนรับแขกอยู่ในบ้านนะคะหมู่บ้านนั้นก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกัน พี่น้องฝั่งพ่อปู่ก็พี่น้องน้องสาวพี่ชายอะไรแกจริงก็เป็นเกือบ10 คนนู่นค่ะ แต่ที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็มี แม่ป้านะคะพี่สาวแกก็90 กว่าปีก็ตายไปแล้วก็หลากหลายคนอยู่ค่ะที่เหลือก็ลูกหลานเขาก็จะมาลากันวันเสาร์เราก็ไปยิ้มเป็นนางสาวไทยยิ้มรับแขกไปนะคะ ไปยืนนะคะถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดโคโรนาเขาก็จะจับมือไล่กันไปแสดงความเสียใจกันไป ประมาณนี้แหละค่ะพิธีของฝรั่งก็ ถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ยิ่งมาจังหวะกับโควิดโคโรนาด้วย ทุกอย่างเขาก็ตัดทอนลงมาให้มันกระชับขึ้นอะไรขึ้นขนาดกระชับแล้วนะคะนู่น วันเสาร์อีกทีหนึ่งวันจันทร์อีกทีหนึ่ง โตโต้กับแฟนก็จะไปจะกลับกันแบบนี้ล่ะค่ะ เกือบ200 กิโลเมตรก็ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยไปค่อยมาเอาแต่เบื่ออากาศนะคะวันนี้ก็หิมะแรกลงผสมฝนด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะ อากาศก็2 องศาปะทะกับฝนความเย็นมันดันเข้ามามันก็จะกลายเป็นหิมะแต่มันเป็นหิมะเปียกนะคะถ้าผสมฝนมันจะไม่ตกค้างสีขาวให้เราเห็นตามถนนตาม ที่ต่างๆนะคะเขาเรียกหิมะเปียกแต่ถ้าหิมะแห้งก็ คือฝนมันจะอยู่สูงหน่อยมันก็จะร่วงลงมาก็จะหวานลงมาเหมือนดอกฝ้ายนะคะ เดือนมกราธันวา เดือนมกราปีนี้แล้วทันช่วงธันวาปีที่แล้วนี่โอ้ยตกหนักมากเมืองโตโต้นะคะเดี๋ยวบางคลิปโตโต้ก็อาจจะเอา คลิปหิมะปีที่แล้วขึ้นให้ดูกันหน่อยนะครับขาวสวยงามมากหน้าบ้านนี่โอ้ยอลังการความขาวนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย ลงคลิปลงอะไรให้กันดูอีกรอบหนึ่งนะคะยังไงก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเนาะค่ะให้โตโต้ให้แฟนโตโต้ให้ครอบครัวแฟนต่างๆนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญกำลังใจดีๆก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้ชีพจรลงเท้าอีกแล้วค่ะสู้กันต่อไปเนาะค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า